เรื่องไซปอหยี บทที่ 77 ฮวมสงเต้าหยินว่า สำหรับเล่าคังอ๋องยังไม่สู้สำคัญ เราควรเอาใจปรองดองกันไว้ก่อน แล้วขอให้แต่งกองทัพ ยกไปช่วยกันรบไอเตียวบูจงไม่ดีกว่าหรือ ส่วนทางนี้เปรียบประดุจลูกไก่อยู่ในมือ เราจะปราบปรามเสียเมื่อไหร่ก็คงสำเร็จได้โดยง่าย ปักเต็กเต้าหยินเห็นชอบด้วย จึงวันรุ่งขึ้น ให้เล่าฮองเฮาอยู่รักษาเมืองหลวง และให้ทีอังลุยจัดทหารมีจำนวน 40,000 แล้วปักเต็กเต้าหยินกับฮวมสงเต้าหยิน พร้อมด้วยทีอังลุยเฮงยง ยกทหาร 40,000 นั้นไปยังเมืองซัวไซ ต่างแจ้งเรื่องที่คิดจะไปกำจัดเตียวบูจงไทจือให้เล่าคังอ๋องทราบ พอดีหงีเป๊กโฮพาเล่าซุนบูหนีนางไซปอหยีมาถึง และแจ้งเรื่องตามที่ได้ไปพบพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับนางไซปอหยี แล้วได้สู้รบกันต้องพ่ายแพ้หนีมา ให้เล่าคังอ๋องฟังตั้งแต่ต้นจนปลายทุกประการ เล่าคังอ๋องได้แจ้งเช่นนั้นจึงว่า บัดนี้เกิดเป็นศึกสองทางขึ้นแล้ว เราจะคิดอ่านปราบปรามทางไหนกันก่อนเล่า ถ้าคืนปล่อยทิ้งไว้ จนข้าศึกรวมกำลังกันได้แล้ว เราจะได้รับความยากลำบากต่อภายหลัง งีเป๊กโฮได้ฟังจึงว่า ควรให้กองทัพปักเต็กเต้าหยิน ไปรบกับเตียวบูจงทางเมืองฮิวจิว ส่วนข้าพเจ้าจะไปชวนเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วยกกองทัพไปแก้แค้น พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับนางไซปอหยีให้จงได้ เล่าคังอ๋องเห็นชอบด้วย จึงจัดทหารให้ปักเต็กเต้าหยินอีก 40,000 ปักเต็กเต้าหยินจัดเป็นกองทัพใหญ่ ให้ทีอ้างลุยเป็นทัพหน้า หวมสงเต้าหยินเป็นที่ปรึกษา เฮงยงเป็นกองหลัง พอได้เวลาเลิกดี ก็รีบยกออกจากเมืองซัวไซ ส่วนงีเป๊กโฮรีบเหาะไปหาเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งสัญชาติเดิมเป็นเสือปลา ได้จำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำมาช้านาน จนกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ชื่อป่วยปุดโห มีระฆังวิเศษใช้ ถ้าสั่นให้พวกข้าศึกได้ยินเสียง จะพากันงวยงงหมดสิ้น ครั้นป่วยปุดโหเห็นหงีเป๊กโฮมาหาจึงถามว่า ท่านมาเยี่ยมเยียนข้าพเจ้าหรือมีธุระอะไร หงีเป๊กโฮจึงเล่าเรื่องที่ตนเสียทีนางเตียวไทจิน กับนางไซปอหยีกลับมาแล้วว่า ข้าพเจ้ามีความเจ็บแค้นนัก จึงใครจะให้ท่านไปช่วยแก้แค้นสักครั้งหนึ่ง ป่วยปุดโหพยักหน้าพลางว่า อันที่จริงเรื่องนี้มิใช่หน้าที่ของเราจะไปเกี่ยวข้องวุ่นวายกับเขาด้วยเลย แต่เห็นว่าท่านกับข้าพเจ้าเป็นเพื่อนรักใคร่กันมาช้านาน เมื่อมาออกปากขอร้องทั้งทีแล้วจะไม่ช่วยเสียเลยก็จะกระไรอยู่ หงีเปโคกล่าวคำขอบบุญคุณแล้ว ป่วยปุดโหจัดแจงแต่งตัวหยิบเอาย่ามบรรจุของวิเศษ และฉวยมีดปังตอใหญ่อาวุธคู่มือพากันออกมาจากถ้ำขึ้นเหยียบก้อนเมฆเหาะมาลงที่เมืองซัวไซหงีเป๊กโฮแนะนำเพื่อนของตนให้รู้จักกับเล่าคังอ๋อง แล้วแต่งโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกัน ครั้นวันรุ่งขึ้น เล่าคังอ๋องสั่งให้กะเกณฑ์ทหารตามหัวเมืองใกล้เคียงซึ่งยอมอ่อนน้อมมาเพิ่มเติมอีก 40,000 รวมกับทหารเก่าเป็น 80,000 มอบให้ปวยปุดโฮกับหงีเป๊กโฮยกไป และให้โตสังเจกกับเข่งปุดท้องไปในกองทัพด้วย ส่วนเล่าคังอ๋องอยู่คอยฟังข่าวที่เมืองซัวไซ และร่วมรักหลับนอนกับนางม่อฮู้เจียนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกยซึ่งเป็นปีศาจ จนกระทั่งร่างกายซูบผอม มกเทียนหยงซึ่งเป็นกุนซือประจำอยู่ในกองทัพรู้เรื่องก็มิอาจทักท้วง ด้วยกลัวอำนาจของปีศาจทั้งสามนางจะทำร้ายเอาถึงตาย แม้กระนั้นก็ยังได้เคยพูดจาเลียบเคียงอยู่เสมอ แต่เล่าคังอ๋องกำลังหลงรักปีศาจสามนาง จึงหารู้สึกตัวและเอาใจใส่ต่อถ้อยคำของมกเทียนหยงไม่ ฝ่ายปากเตกเต้าหยินกับฮวมสงเต้าหยิน ยกกองทัพไปถึงแดนเมืองฮิวจิวก่อน ก็ตั้งค่ายมั่นลงไว้เป็นระยะทางห่างจากเมืองประมาณ100 ลี้ แล้วแต่งตั้งม้าใช้ไปสืบข่าวได้ความว่า ทางเมืองฮิวจิวได้เตรียมการป้องกันไว้อย่างกวดขัน วันรุ่งขึ้นที่อังลุยรับอาสาว่า ข้าพเจ้าขออนุญาตออกไปท้ารบเพื่อดูกำลังของข้าศึกสักครั้งหนึ่งก่อน ปากเตกเต้าหยินพยักหน้าอนุญาตให้แล้ว ที่อังลุยมีความยินดี จัดแจงแต่งตัวสวมเกราะขุมทหาร 3,000 ยกออกจากค่าย ไปร้องด่าท้าทายอยู่ที่หน้าเมืองฮิวจิวว่า ให้เตียวบูจงไทจือออกมารบกัน พวกทหารซึ่งรักษาหน้าที่เชิงเทินก็รีบนำความไปแจ้งแก่ไทจือว่า มีนายทหารเมืองปากควรมาท้ารบ ไทจือได้ฟังจึงตรัสถามนายทหารทั้งปวงว่า ใครจะออกไปกำจัดไอ้พวกเมืองปากควรได้บ้าง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงรับอาสาขึ้นก่อน แต่นางเข่งหวยกงจูทักท้วงว่า ข้าพเจ้าเคยได้ยินข่าวว่าพวกนายทหารเมืองปักฮวนโดยมาก ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมรู้เวทมนต์ใช้ของวิเศษต่างๆ ฉะนั้นท่านทั้งสองอย่าเพื่อออกไปรบเลย เชยสวยจงอนุญาตให้ข้าพเจ้าออกไปรบดูก่อนเถิด เตียวบูจงไทเจอได้ฟังทรงเห็นชอบด้วย จึงอนุญาตให้นางเคียงหวยกงจูคุมทหาร 3,000 ยกออกจากประตูเมืองฮิวจิว พอทีอังลุยแลเห็นก็ว่า ชรอยไอเตียวบูจงจะไม่กล้าออกมาสู้รบกับเราดอกกระมัง จึงใช้ให้หนังรูปสวยเอวบางร่างน้อยออกมา ดูหน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพรา ซึ่งเราเกรงว่าจะสู้รบกับเราไม่ทันตลอดเพลง ก็จะพ่ายแพ้วิ่งหนีไม่รู้จักทางไป ถ้ากระไรเจ้าจงมาอยู่กับเราดีกว่า เผื่อว่าสืบไปเบื้องหน้า เรามีบุญวาสนาจะชุบเลี้ยงแต่งตั้งให้เจ้าเป็นพระสนมเอกอยู่ในเมืองหลวง นางเคงหวยกงจูได้ฟังมีความโกรธตวาดว่า มึงอย่าพูดจาหยาบช้าโอหังให้เกินตัวนัก ซึ่งมึงเป็นแต่เพียงนายทหารเมืองปักหวน ยังมียศศักดิ์ต่ำกว่ากูซึ่งเป็นธิดาเจ้าเมืองไซเหลียวก๊กเป็นไหนๆ เมื่อรู้จักกูแล้วจงลงจากหลังม้า เข้ามาคุกเข่าคำนับเสียโดยดี ซึ่งบางทีกูจะยกโทษให้ ถ้ามิฉะนั้นมึงอย่าหมายเลยว่าวันนี้จะมีชีวิตรอดกลับคืนไปค่ายของมึงได้ และมึงชื่อแซ่อะไรจงเล่าแจ้งให้กูรู้ก่อนเถิด เพื่อว่าข้ามึงตายแล้วจะได้จดลงบัญชีความดีความชอบไว้โดยสะดวก ที่อังลุยมีความโกรธแจ้งชื่อแซ่ของตนแล้วขับม้าตรงเข้าเอาเงาฟัน นางเคงหวยกงจูยกกระบี่ขึ้นรับไว้ได้ ต่างต่อสู้กันประมาณ50เพลงเศษ ที่อังลุยเห็นนางเข่งหวยกงจูมีกำลังฝีมือเข้มแข็ง จะเอาชัยชนะได้โดยยาก จึงชักม้าพลาออกห่าง พลางหยิบเอาปอเกียมมีดวิเศษออกอ่านมนโยนขึ้นไปบนอากาศ มีดวิเศษนั้นก็ตรงเข้ามาจะทำร้ายนางเข่งหวยกงจู นางเข่งหวยกงจูเห็นเช่นนั้น ก็หยิบเอาปอเกียมมีดวิเศษของตนออกอ่านมนโยนขึ้นไปบ้าง มีดวิเศษทั้งสองข้างต่างเข้าต่อสู้กันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แล้วนางเข่งหวยกงจูขับม้ารำกระบี่ตรงเข้าฟันทีอังลุย ทีอังลุยยกเงาขึ้นรับต่อสู้กันได้อีก5เพลงเศษ มองเห็นมีดวิเศษยังไม่แพ้ชนะกันจึงหยิบปอเกียมอีกเล่มหนึ่ง อ่านมนโยนขึ้นไปเพื่อจะให้ช่วยล้างมีดวิเศษของนางเข่งหวยกงจู นางเคงหวยกงจูหัวเราะ พลางหยิบเอากระบี่วิเศษออกอ่านมนโยนขึ้นไปบ้าง กระบี่วิเศษร้ายแรงกว่า จึงสามารถรุกไล่มีดวิเศษสองเล่มของทีอังลุยพ่ายแพ้หนีกลับคืนไป และกระบี่วิเศษตรงเข้าจะทำร้ายทีอังลุย ทีอังลุยหมดของวิเศษที่จะใช้ต่อสู้ป้องกันตัวก็มีความตกใจ จึงรีบชักม้าพาทหารเมืองปักฮวนหนีกลับเข้าค่าย แจ้งเรื่องที่ได้สู้รบกัน ให้ปักเต็กเต้าหยินผู้เป็นอาจารย์ฟังตลอดแล้ว ปักเต็กเต้าหยินมีความโกรธพูดว่า อีนางวายร้ายมันจะมีดีสักแค่ไหน เราจะต้องออกไปกำจัดมันเองถึงจะได้ ว่าแล้วรีบแต่งตัวขึ้นม้าช่วยอาวุธคู่มือ คุมทหาร 3,000 ยกออกจากค่าย เห็นนางเข่งหวยกงจู คุมทหารมาร้องด่าท้าทายอยู่บริเวณหน้าค่าย ปักเต็กเต้าหยินจึงยกไม้เท้าขึ้น ชี้หน้าตวาดว่า มึงบังอาจจะมาต่อสู้รบกับกูเจลหรือ นางเค้งหวยกงจูว่า พวกเมืองล้วนแต่เป็นคนทรยศ สมรู้ร่วมคิดกัน ยกกองทัพมาแย่งบ้านเมืองของพระเจ้าสองหลีจงฮองเต แล้วยังจะมาทำร้ายเตียวบูจงไทจือถึงเมืองนี้อีก ซึ่งกูจะยอมละเว้นให้ไม่ได้เป็นอันขาด และมึงเป็นคนมีอายุเสียเปล่า เหตุไรจึงไปเข้ากับคนผิดเช่นนี้เล่า ปากเตกเต้าหยินว่ากูรู้อยู่ว่า เวลานี้ชะตาพระเจ้าแผ่นดินสองกำลังใกล้จะเสื่อมสูญ จึงเกิดการจลาจลทั่วบ้านทั่วเมือง และเล่าฮองเฮากับเล่าคังอ๋อง จะเป็นผู้มีบุญวาสนาต่อไป กูจึงมาช่วยปราบปรามพวกจลาจลให้ราบคาบ เมื่อมึงรู้อยู่เช่นนี้แล้ว จงเร่งถอยกองทัพ กลับไปเมืองไซเหลียวก๊กเสียเถิด และกูจะได้จับไอเตียวบูจง กับไอพวกนายทหารของมัน ส่งไปให้เล่าคังอ๋องยังเมืองซัวไซ เพื่อเอาความดีความชอบให้แก่บรรดาสานุศิษย์ของกูสืบไป นางเคงหวยกงจูแค้นหัวเราะแล้วว่า เรื่องเช่นนี้มึงเอาไปพูดเล่นกับเด็กเพิ่งสอนเดินเถิด อย่าพูดกับกูเสียยากเลย ว่าแต่มึงยกออกมาก็ดีแล้ว จงเร่งเข้ามาสู้รบกันให้ถึงแพ้และชนะในวันนี้ ด้วยกูเห็นมึงแต่งตัวเป็นเต้าหยิน กูใครจะรู้ว่ามึงจะมีวิชาความรู้ และกำลังฝีมือสักเพียงไหน และจงแจ้งชื่อแท้ให้กูรู้ไว้ด้วย เพื่อจักได้จดชื่อของมึง ส่งให้แก่เงียมล่ออ๋องโดยง่าย ปากเตกเต้าหยินบอกชื่อแท้แล้วตวาดว่า คนอย่างกูไม่เคยให้ใครดูหมิ่น และทำร้ายได้ง่ายๆดอก ว่าแต่มึงเถิด จงระวังเงาหัวไว้ให้จงดี ซึ่งวันนี้กูจะไม่ปล่อย ให้พ้นมือไปได้เลยเป็นอันขาด ตวาดแล้วขับม้าตรงเข้าเอาไม้เท้าตี นางเคงหวยกงจูยกกระบี่ปัดไว้ได้แล้ว ต่างสู้รบกันเป็นสามารถ ครั้นรบกันได้60เพลงเศษ ปากเต็กเต้าหยินรู้สึกอ่อนกำลังลงจึงชักม้าผละออกห่าง พลางหยิบเอาพัดวิเศษออกมาอ่านมนต์แล้วพัดโบกไปมาอยู่3ที พลันบังเกิดเป็นเปลวไฟตรงเข้ามารุกไล่จะไหม้นางเข่งหวยกงจู นางเข่งหวยกงจูรีบเอาน้ำเต้าวิเศษออกมาอ่านมนต์แล้วเทสาดดับเปลวไฟนั้นได้ ปากเตกเต้าหยินเห็นเช่นนั้นก็อ่านมนต์ให้บังเกิดเป็นเมฆหมอกมืดกลุ่ม และมีลมพายุพัดเอากรวดทรายมาแทบทุกทิศ นางเข่งหวยกงจูเกรงว่าทหารของตนจะได้รับอันตราย จึงหยิบป้ายวิเศษออกอ่านมนต์ แล้วโยนขึ้นไปบนอากาศเป็นแสงสว่าง เสียงท้องฟ้าลั่นเปรียงปรางครืนครางอยู่ครู่หนึ่ง เมฆหมอกและลมพายุกรวดทรายก็อันตรธานหายไป ปากเตกเต้าหยินเห็นนางเข่งหวยกงจู สามารถแก้ของวิเศษของตนได้ดังนั้นก็ยังไม่สิ้นมานะ พยายามเอาของวิเศษต่างๆอีกหลายอย่างออกมาใช้หวังจะทำร้ายนางเข่งหวยกงจูให้จงได้ แต่นางเข่งหวยกงจูก็มีของวิเศษแก้ได้ทุกครั้ง จนกระทั่งปักเต็กเต้าหยินหมดปัญญาไม่รู้ที่จะกระทำประการใด จึงแข็งใจขับม้าเข้าสู้รบกับนางเข่งหวยกงจูได้อีก10เพลงเศษ พอดีเป็นเพลาค่ำลง ปักเต็กเต้าหยินกลัวจะเสียทีจึงเพทุบายพูดว่า เรารบกันวันนี้ยังไม่แพ้ชนะกัน และเป็นเวลาเย็นลงมากแล้ว ฉะนั้นไว้วันพรุ่งนี้จึงค่อยยกออกมารบกันใหม่เถิด นางเข่งหวยกงจูหัวเราะละว่า ท่านสู้กำลังฝีมือเราไม่ได้ก็จงบอกมาเสียโดยดี และวันนี้เรายังมีความเวทนาอยู่ จะปล่อยให้กลับไปสั่งเสียบรรดาลูกศิษย์และพวกพ้องเสียให้ทั่วก่อน ต่อวันพรุ่งนี้เราจะตัดศีรษะท่านเสียให้จงได้ ปากเต็กเต้าหยินได้ฟังรู้สึกกระดากใจเป็นยิ่งนัก แต่ก็จำต้องคุมทหารกลับเข้าค่ายพูดกับพวมสงเต้าหยินว่า อีลูกสาวเจ้าเมืองฮวนไส้เหลียวกกคนนี้ มันมีวิชาความรู้มาก สามารถต่อสู้ป้องกันของวิเศษข้าพเจ้าได้ทุกอย่าง ทั้งมันมีกำลังฝีมือเข้มแข็งยิ่งกว่าคนธรรมดา ถ้าจะคิดเอาชัยชนะแก่มันให้ได้แล้ว เห็นจะต้องตั้งค่ายกลให้มันเข้าตีในวันพรุ่งนี้คงจะจับตัวมันได้โดยง่าย และถ้าได้ตัวอีลูกสาวเจ้าเมืองหวนไส้เหลียวกกคนนี้แล้ว ก็เปรียบประดุจไอ้เตียวบูจงไทจือเสียแขนขวาขาดไปข้างหนึ่ง คงมีอยู่แต่แขนซ้ายไหนเลยมันจะต่อสู้กับเราได้หวมสงเต้าหยินถามว่า อันค่ายกลนั้นท่านจะตั้งเมื่อไหร่ และจะเรียกชื่อค่ายชนิดใด ปักเต็กเต้าหยินตอบว่า ข้าพเจ้าจะต้องรีบจัดแจงตั้งให้เสร็จในคืนวันนี้ และชื่อค่ายเรียกว่าโง่เหงตินมีอำนาจร้ายแรงนัก เมื่อผู้ใดเข้าไปตีแล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้ หวมสงเต้าหยินได้ฟังก็ดีใจ สั่งให้ทหารยกโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกันเป็นที่อิ่มน้ำสำราญแล้ว พอถึงเวลากลางคืนประมาณยามหนึ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาค้างคืนเดือนหงายส่องสว่าง ปักเต็กเต้าหยินรีบออกจากด่านไปตรวจดูลู่ทางทั่วแล้ว เห็นที่ตรงข้างภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากค่ายของตนประมาณ5 ลี้ เป็นชัยภูมิมั่นคงที่ตั้งค่ายกลได้ จึงขับม้ากลับมาค่าย กะเกณฑ์นายและพลทหารในกองทัพของตนได้พอสมควรแก่การแล้ว รีบยกไปจัดการตั้งค่ายกล ซึ่งชื่อโง่เฮงติน ตามตำราที่ได้เล่าเรียนมา พอตั้งค่ายกลเสร็จรุ่งขึ้นเช้า ปากเต็กเต้าหยินก็คุมทหาร 3,000 ยกออกจากค่ายไปร้องท้าอยู่หน้ากำแพงเมืองฮิวจิว ให้นางเข่งหวยกงจูยกออกมาสู้รบกันอีก ฝ่ายนางเข่งหวยกงจู ได้ชัยชนะเมื่อเย็นวานนี้แล้วก็คุมทหารกลับเข้าเมืองฮิวจิว นำเอาความซึ่งได้สู้รบกันทูลแก่ไทจือทุกประการแล้วว่า ไอ้ปักเต็กเต้าหยินใช้ของวิเศษทำร้ายข้าพเจ้าไม่ได้สักอย่าง ทั้งกำลังฝีมือก็ยังอ่อนกว่าข้าพเจ้ามากนัก ฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ถ้ามันออกมาสู้รบอีก ข้าพเจ้าจะพยายามตัดศีรษะมาถวายเชยสวยให้จงได้ เตียวบูจงไทจือได้ฟังก็ดีพระทัย รับสั่งให้แต่งโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกัน แล้วตรัสให้นางเคียงหวยกงจู พักผ่อนหลับนอนเสียให้สบายใจ ครั้นเช้าวันรุ่งขึ้นมีทหารมาแจ้งว่า มีเต้าหยินแก่คนหนึ่งมาระบุชื่อให้กงจูออกไปรบอีก นางเคียงหวยกงจูได้ฟังดังนั้นจึงว่า ชรอยวันนี้ไอ้ปักเต็กเต้าหยินคงจะหาวิธีอื่นทำร้ายเราเป็นแน่ พูดแล้วจัดแจงแต่งตัวขึ้นม้าถือกระบี่คุมทหารออกจากเมืองไป พอนางเค็งหวยกงจูแลเห็นก็ตวาดก่อนว่าไอ้เฒ่าหัวงู วันนี้จงระวังศีรษะของเจ้าไว้ให้จงดีเถิด ตวาดขาดคำกระตุ้นม้ารำกระบี่โถมเข้าฟัน ปักเต็กเต้าหยินยกไม้เท้ารับไว้ได้แล้วต่างฝ่ายสู้กันประมาณ30เพลงเศษ ปักเต็กเต้าหยินแกล้งชักม้าหนีไป ทางหน้าค่ายกลของตนซึ่งตั้งไว้ แล้วชี้ให้นางเข่งหวยกงจูดูแลว่า ถ้าเจ้าเก่งจริงแล้วจงเข้าตีค่ายของเรานี้ก่อนเถิด นางเข่งหวยกงจูหยุดม้าพิจารณาดูอยู่ครู่หนึ่ง จึงแซงหัวเราะแล้วว่า ค่ายชนิดนี้เขาตั้งไว้ให้สำหรับเด็กๆฝึกหัดเข้าตีเล่นดอกจงรื้อเสียเถิดอย่าตั้งไว้ให้เสียเวลาเลย ถ้าขืนตั้งอยู่ เราจะเข้าตีให้แหลกราบเป็นหน้ากลอง ปากเตกเต้าหยินได้ฟังสำคัญว่านางเค้งหวยกงจูพูดเล่นโดยไม่รู้จักค่ายกลนั้นจึงว่า เจ้าอย่าดูถูกนักเลย ถ้าสามารถจริงแล้วจงเร่งเข้าตีเดี๋ยวนี้เถิด นางเค้งหวยกงจูตรองเห็นว่า ลำพังทหารที่นางยกมานั้นยังไม่พอแก่การที่จะเข้าตีค่ายจึงพูดว่า ขอผลัดไว้วันพรุ่งนี้เถิด เราจะตีค่ายของเจ้านี้ให้แตกจงได้ ว่าดังนั้นแล้วรีบคุมทหารกลับเข้าเมืองฮิวจิว มาทูลแก่เตียวบูจงไทจือว่า ไอ้ปักเตกเต้าหยินมันจะลองดีกับข้าพเจ้า คือมันสู้รบด้วยกำลังฝีมือและวิชาอาคมไม่ได้แล้ว ก็คิดอ่านตั้งค่ายกลชื่อว่าโง่เหงติน แล้วท้าให้ข้าพเจ้าเข้าตี ข้าพเจ้าแซงทำเป็นไม่รู้เท่าทันจึงแกล้งขอผลัดมันไว้ ซึ่งอย่างไรวันพรุ่งนี้จะต้องจัดกระบวนทัพ ยกเข้าตีค่ายกลของมันให้แตกจงได้ เตียวบูจงได้ฟังมีความสงสัยตรัสถามว่า อันค่ายชื่อโง่เหงตินนี้จะมีอำนาจร้ายแรงประการใดหรือไม่ นางเค้งหวยกงจูตอบว่าข้าพเจ้าได้เรียนรู้มาว่า อันค่ายกลชื่อโง่เหงตินนี้เข้มแข็งและร้ายแรงไม่น้อยเลย แต่ทว่าเมื่อตะกี้ ข้าพเจ้าพิจารณายังไม่ทันจะรอบคอบ เพราะกลัวไอ้ปากเตกเต้าหยินมันจะสงสัยว่าข้าพเจ้ารู้เท่าทัน ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงแกล้งขอผลัดมันไว้ และคืนวันนี้ข้าพเจ้าจะเชิญเชยสวย ไปลอบพิจารณาดูด้วยกันให้ถี่ถ้วน ถ้าเห็นสบเหมาะก็จะรีบจัดกระบวนยกเข้าตีเลยทีเดียว ไทจือได้ฟังเห็นชอบด้วย เมื่อปรึกษากันแล้ว ก็รอคอยอยู่จนกว่าจะถึงเวลา